สัพเพธัมมาอนัตตา นัยยะที่หนึ่ง ท่านพระโคดมผู้เจริญ ทรงแนะนำสาวกทั้งหลายอย่างไร และคำสั่งสอนของท่านพระโคดมผู้เจริญที่เป็นไปในสาวกทั้งหลายโดยส่วนมากเป็นอย่างไร อัคคิเวสนะ เราแนะนำสาวกทั้งหลายอย่างนี้ และคำสั่งสอนของเราที่เป็นไปในสาวกทั้งหลายโดยส่วนมากเป็นอย่างนี้ว่า รูปไม่เที่ยงเวทนาไม่เที่ยงสัญญาไม่เที่ยงสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงวิญญาณไม่เที่ยง รูปเป็นอนัตตาเวทนาเป็นอนัตตา สัญญาเป็นอนัตตา สังขารทั้งหลายเป็นอนัตตาวิญญาณเป็นอนัตตา สังขารทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยง ธรรมทั้งหลายทั้งปวงเป็นอนัตตาดังนี้ อัคคิเวสนะ เราแนะนำสาวกทั้งหลายอย่างนี้ และคำสั่งสอนของเราที่เป็นไปในสาวกทั้งหลายโดยส่วนมากเป็นอย่างนี้ ท่านพระโคดมผู้เจริญขออุปมาจงแจ่มแจ้งแก่ข้าพเจ้า อัคคิเวสนะ อุปมานั้นจงแจ่มแจ้งแก่ท่านเถิด ท่านพระโคดม เหมือนพืชพันธุ์ไม้เหล่าใดเหล่าหนึ่งที่ถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ พืชพันธุ์เหล่านั้นทั้งหมดต้องอาศัยแผ่นดินตั้งอยู่ในแผ่นดินจึงจะถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ได้ หรือเหมือนการงานอย่างใดอย่างหนึ่งที่ต้องทำด้วยกำลังอันบุคคลกระทำอยู่ การงานเหล่านั้นทั้งหมด บุคคลต้องอาศัยแผ่นดินต้องตั้งอยู่บนแผ่นดินจึงจะกระทำกันได้ ฉันใดก็ฉันนั้นเหมือนกัน ที่บุรุษบุคคลนี้มีรูปเป็นอัตตาต้องดำรงอยู่ในรูปจึงจะประสบผลบุญหรือบาปได้ บุรุษบุคคลนี้มีเวทนาเป็นอัตตาต้องดำรงอยู่ในเวทนาจึงจะประสบผลบุญหรือบาปได้ บุรุษบุคคลนี้มีสัญญาเป็นอัตตาต้องดำรงอยู่ในสัญญาจึงจะประสบผลบุญหรือบาปได้ บุรุษบุคคลนี้มีสังขารเป็นอัตตา ต้องดำรงอยู่ในสังขารจึงจะประสบผลบุญหรือบาปได้ บุรุษบุคคลนี้มีวิญญาณเป็นอัตตาต้องดำรงอยู่ในวิญญาณจึงจะประสบผลบุญหรือบาปได้ อัคคิเวสนะ ท่านกล่าวอย่างนี้ว่ารูปเป็นอัตตาของเราเวทนาเป็นอัตตาของเรา สัญญาเป็นอัตตาของเรา สังขารทั้งหลายเป็นอัตตาของเรา วิญญาณเป็นอัตตาของเราใช่ไหม ท่านพระโคดมผู้เจริญข้าพเจ้ากล่าวอย่างนั้นจริง และหมู่ชนเป็นอันมากก็กล่าวอย่างนั้นว่ารูปเป็นอัตตาของเรา เวทนาเป็นอัตตาของเรา สัญญาเป็นอัตตาของเรา สังขารทั้งหลายเป็นอัตตาของเรา วิญญาณเป็นอัตตาของเรา อัคคิเวสนะ หมู่ชนเป็นอันมากนั้นจะช่วยอะไรท่านได้ อัคคิเวสนะเชิญท่านยืนยันถ้อยคำของท่านเถิด ท่านพระโคดมผู้เจริญเป็นความจริงข้าพเจ้ากล่าวอย่างนี้ว่า รูปเป็นอัตตาของเราเวทนาเป็นอัตตาของเรา สัญญาเป็นอัตตาของเรา สังขารทั้งหลายเป็นอัตตาของเรา วิญญาณเป็นอัตตาของเราดังนี้ อัคคิเวสนะ ถ้าอย่างนั้นเราจะสอบถามท่านในข้อนี้แหละ ท่านเห็นควรอย่างไรท่านจงตอบอย่างนั้น อัคคิเวสนะ ท่านจะสำคัญความข้อนั้นว่าอย่างไร อำนาจของพระราชามหากษัตริย์ผู้ได้มุรธาภิเษกแล้วเช่นพระเจ้าปเสนทิโกศล หรือพระเจ้าอชาตศัตรูเวเทหิบุตรแห่งมคธ มีอำนาจที่จะฆ่าคนที่ควรฆ่าริบทรัพย์คนที่ควรริบทรัพย์ เนรเทศคนที่ควรเนรเทศซึ่งสามารถกระทำได้ในพระราชอาณาเขตของพระองค์ใช่ไหม ท่านพระโคดมผู้เจริญ อำนาจของพระราชามหากษัตริย์ผู้ได้มุรธาภิเษกแล้วเช่นพระเจ้าปเสนทิโกศล หรือพระเจ้าอชาตศัตรูเวเทหิบุตรแห่งมคธ มีอำนาจที่จะฆ่าคนที่ควรฆ่า ริบทรัพย์คนที่ควรริบทรัพย์ เนรเทศคนที่ควรเนรเทศ ซึ่งสามารถกระทำได้ในพระราชอาณาเขตของพระองค์ แม้แต่อำนาจของหมู่คณะผู้ปกครองเหล่านี้คือเจ้าวัชชีเจ้ามัลละ ก็มีอำนาจที่จะฆ่าคนที่ควรฆ่า ริบทรัพย์คนที่ควรริบทรัพย์ เนรเทศคนที่ควรเนรเทศ ซึ่งสามารถกระทำได้ในแว่นแคว้นของตนของตน ทำไมพระราชามหากษัตริย์ผู้ได้มุรธาภิเษกแล้วเช่นพระเจ้าปเสนทิโกศล หรือพระเจ้าอชาตศัตรูเวเทหิบุตรแห่งมคธจะไม่มีอำนาจเล่า อำนาจเช่นนั้นของพระราชามหากษัตริย์ผู้ได้มุรธาภิเษกแล้วนั้นต้องเป็นไปได้ด้วยและควรจะเป็นไปได้ด้วย อัคคิเวสนะ ท่านจะสำคัญความข้อนั้นว่าอย่างไร ข้อที่ท่านกล่าวว่ารูปเป็นอัตตาของเรา อำนาจของท่านเป็นไปในรูปนั้นว่า ขอรูปของเราจงเป็นอย่างนี้เถิดอย่าได้เป็นอย่างนั้นเลยอย่างนี้หรือ ข้อนี้เป็นไปไม่ได้เลยท่านพระโคดมผู้เจริญ อคิเวสนะ ท่านจงทำไว้ในใจเถิด ครั้นทำไว้ในใจแล้วจึงค่อยตอบ เพราะคำหลังกับคำก่อน หรือคำก่อนกับคำหลังของท่านไม่ตรงกัน อคิเวสนะ ท่านจะสำคัญความข้อนั้นว่าอย่างไร ท่านกล่าวอย่างนี้ว่า เวทนาเป็นอัตตาของเรา อำนาจของท่านเป็นไปในเวทนานั้นว่า ขอเวทนาของเราจงเป็นอย่างนี้เถิด อย่าได้เป็นอย่างนั้นเลย อย่างนี้หรือ ข้อนี้เป็นไปไม่ได้เลย ท่านพระโคดมผู้เจริญ อคิเวสนะ ท่านจะสำคัญความข้อนั้นว่าอย่างไร ท่านกล่าวอย่างนี้ว่า สัญญาเป็นอัตตาของเรา อำนาจของท่านเป็นไปในสัญญานั้นว่า ขอสัญญาของเราจงเป็นอย่างนี้เถิด อย่าได้เป็นอย่างนั้นเลย อย่างนี้หรือ ข้อนี้เป็นไปไม่ได้เลย ท่านพระโคดมผู้เจริญ อคิเวสนะ ท่านจะสำคัญความข้อนั้นว่าอย่างไร ท่านกล่าวอย่างนี้ว่า สังขารทั้งหลายเป็นอัตตาของเรา อำนาจของท่านเป็นไปในสังขารทั้งหลายนั้นว่า ขอสังขารทั้งหลายของเราจงเป็นอย่างนี้เถิด อย่าได้เป็นอย่างนั้นเลย อย่างนี้หรือ ข้อนี้เป็นไปไม่ได้เลย ท่านพระโคดมผู้เจริญ อคิเวสนะ ท่านจะสำคัญความข้อนั้นว่าอย่างไร ท่านกล่าวอย่างนี้ว่า วิญญาณเป็นอัตตาของเรา อำนาจของท่านเป็นไปในวิญญาณนั้นว่า ขอวิญญาณของเราจงเป็นอย่างนี้เถิด อย่าได้เป็นอย่างนั้นเลย อย่างนี้หรือ ข้อนี้เป็นไปไม่ได้เลย ท่านพระโคดมผู้เจริญ อคิเวสนะ ท่านจงทำไว้ในใจเถิด ครั้นทำไว้ในใจแล้วจึงค่อยตอบ เพราะคำหลังกับคำก่อน หรือคำก่อนกับคำหลังของท่านไม่ตรงกัน อคิเวสนะ ท่านจะสำคัญความข้อนั้นว่าอย่างไร รูป เวทนา สัญญา สังขารทั้งหลาย และวิญญาณ เที่ยงหรือไม่เที่ยง ไม่เที่ยง ท่านพระโคดมผู้เจริญ ก็สิ่งใดไม่เที่ยง สิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุขเล่า สิ่งนั้นเป็นทุกข์ ท่านพระโคดมผู้เจริญ ก็สิ่งใดไม่เที่ยง เป็นทุกข์ มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา ควรแล้วหรือที่จะตามเห็นสิ่งนั้นว่า นั่นของเรา เอตังมะมะ นั่นเป็นเรา เอโสหมัสมิ นั่นเป็นตัวตนของเรา เอโสเมอัตตา ข้อนั้นไม่ควรเลย ท่านพระโคดมผู้เจริญ อัคคิเวสนะ ท่านจะสำคัญความข้อนั้นว่าอย่างไร ผู้ใดติดทุกข์เข้าถึงทุกข์กล้ำกลืนทุกข์อยู่แล้ว แต่ก็ยังตามเห็นทุกข์ว่านั่นของเรานั่นเป็นเรานั่นเป็นตัวตนของเราดังนี้ ผู้นั้นจะกำหนดรู้ทุกข์ได้เองหรือจะทำทุกข์ให้สิ้นไปได้มีอยู่บ้างไหม จะพึงมีได้อย่างไร ข้อนี้มีไม่ได้เลยท่านพระโคดมผู้เจริญ อัคคิเวสนะ ท่านจะสำคัญความข้อนั้นว่าอย่างไร เมื่อเป็นเช่นนี้ตัวท่านเองก็ติดทุกข์เข้าถึงทุกข์ กล้ำกลืนทุกข์อยู่แล้ว แต่ก็ยังตามเห็นทุกข์ว่านั่นของเรานั่นเป็นเรานั่นเป็นตัวตนของเราเป็นอย่างนี้ใช่ไหม จะไม่เป็นอย่างนั้นได้อย่างไร ข้อนี้ย่อมเป็นอย่างนั้นท่านพระโคดมผู้เจริญ